หายไปเลย อยากผิวสาวเกาหลีนะ คือแบบตัวนี้เลย ดูดิ
มาลอง cushion barenblissCushion งานผิวตัวดังของช่างแต่งหน้าเกาหลีกัน สาวไทยผิวแทนอย่างเราอะจะเอาอยู่ไหม มันจะลอยหรือเปล่า คือมันน้อยมากนะ cushion เกาหลีที่สาวไทยอย่างเราใช้แล้วมันจะรอดอะ barenbliss True Beauty Insight Cushion แหวนกดเบอร์ ที เอ็น หนึ่ง มาลองนะคะ เป็นเบอร์ใหม่ที่เขาเพิ่งทำออกมานะ ตลับน่ารักพาสเทลสุดๆ โทนสีกำลังดีพอดีผิวไม่เหลืองเกิน มาลองลงผิวจริงกัน อ่ะ เห็นความเกาหลียังเกเป็นความปกปิดกลางๆที่ยังดูนัวเป็นธรรมชาติอยู่เบลอรูขุมขนดีมากแต่เบาสบายผิวนะตรงไหนมีรอยก็ตบเพิ่มได้ดูไม่หนาใต้ตาคือกริบเทียบกันสองข้าง
โอ้ โหสีสวยมากอะ ดูดิ ดูดิ
ผิวสาวเกาหลีสร้างได้ภายใน ห้า นาทีของจริง นางเคลมว่ากันน้ำกันเหงื่อติดทนขอลองดูให้เห็นจะๆเลย สาดน้ำแบบฉ่ำขนาดนี้จะเอาอยู่ไหม ระหว่างวันคือสบายใจได้ไม่มีอะไรหลุดแน่นอน แต่งหน้าต่อแบบไม่ได้ลงแป้งเพิ่ม finish look ที่ได้